เพื่อนๆคะวันนี้ Paseeja ก็ได้ นำบอนสี สวยงามมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ บอนนี้มีชื่อว่า ลูกไม้ค่ะ ตรงกลางสะดือของเขานี่จะเป็นสีแดงเข้มมากค่ะ มีลายเส้นที่สวยงามค่ะ ลายเส้น หน้าใบเขาเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีแต้มสีขาว อยู่บนสีเขียวทำให้ เป็นลักษณะเด่นมากค่ะ สวยงามมากค่ะ เรามาดูใต้ใบกันค่ะ ใต้ใบนี้กระดูกลายเส้นของเขาเนี่ยก็จะ เป็นสีแดงนะคะ เป็นนูนๆค่ะ ลายเส้นเขาจะเป็นนูนๆนะคะ สีแดงสวยงามมากค่ะ นี่ขนาดด้านหลังใบยังงามเลยค่ะเพื่อนๆ สีเขาเด่นมากค่ะ สวยงามมากค่ะ อันนี้คือลูกไม้ ก้านดำค่ะเพื่อนๆ นี่คือลำต้นของเขา หรือเรียกอีกทีก็คือก้านเขานั่นแหละค่ะ ก้านเขาจะเป็นสีดำนะคะ ดำสนิทเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า มีอยู่ใบเดียวค่ะ มีอยู่ต้นเดียวค่ะ เหมือนเขาจะหวงพันธุ์มากเลยค่ะ ยังไม่ยอมแตกหน่อออกมาเลย ลายเส้นใต้ใบเขาก็สวยนะคะเพื่อนๆ สีแดงสดใสมากเลยค่ะ สวยค่ะ ลายเส้นของเขานี่ เด่นมากชัดเจนมากเลยค่ะ ลายเส้นสีแดง แต้มขาว อยู่บนสีเขียว เขียวกับขาวมันตัดกันอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ มันก็จะทำให้ เด่นและก็สวยขึ้นนะคะ ตรงกลางสะดือเขาก็เป็นสีแดงเข้มค่ะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Paseeja ก็ได้นำบอนสีสวยๆมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ บอนนี้มีชื่อว่า ลูกไม้ค่ะ ลูกไม้ก้านดำนะคะ สวยมากค่ะ ดินที่ใช้ สำหรับปลูกของเขานะคะ ก็จะเป็นดินที่ ผสมเปลือกมะพร้าวค่ะ เป็นดินผสมเปลือกมะพร้าวมะพร้าวสับนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ข้างในนี้ก็จะเป็นดิน ที่ใส่ เป็นดินที่ใส่ เปลือกมะพร้าวสับมาค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากค่ะบอนนี่ค่ะ สวยมากลำต้นก็เป็นสีดำนะคะ